เที่ยวเวลา 13:18 น.ชานชาลาที่ 3 รถธรรมดาสายเหนือกรุงเทพปลายทางตะพานหินมีตั๋วแล้วขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อย จะออกจากบางซื่อเวลา 13:18 น.นะครับยังไม่ซื้อตั๋วซื้อตั๋วช่องจำหน่ายตั๋วก่อนครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีดอนเมือง ที่นี่สถานีดอนเมือง ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่211รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน
ครับผู้โดยสารในนามของผู้จัดการ รถส่งผู้โดยสารธรรมดาที่ 6 รถส่งผู้โดยสารธรรมดาสถานีรถไฟ211รถส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน เดินทางกลับขบวนรถที่มีนำสิ่งของสัมภาระผู้โดยสารรถสถานีหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับ
จี้ลงนี่เหรอ
รถส่งผู้โดยสารธรรมดาที่
จี้ลงนี่เหรอ
6 นะครับส่งผู้โดยสารธรรมดาขบวนที่ 211 กรุงเทพปลายทางตะพานหิน
จี้ลงนี่เหรอ ส่งที่ไหนบอกด้วย จี้ลงนี่เหรอ
ขอบคุณสถานี
โปรดทราบที่สถานีบางปะอินที่สถานีบางปะอินผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีบางปะอินต่อลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลารางที่1รถธรรมดาที่เป็นสายเหนือขบวนที่211จากต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหินครับ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีบางปะอินหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี Ayutthaya เป็นสถานีต่อไปครับ
ที่สถานี Ayutthaya ที่สถานี Ayutthaya ขบวนต่อไปที่สถานี Ayutthaya ตรวจสอบ
อยู่ฮิตาชิเหรอวะ